มีผู้เข้าอบรมสอบถามมานะครับ มีปัญหาก็คือว่ารูปใน LTAX3000 หายนะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ มาดูกันนะฮะ ยังโชคดีนะครับที่ภาพเดิมนะครับ เขาได้ทำการ บันทึกไว้นะเป็นหมู่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ M1 ก็หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ จะขึ้นต้นด้วยบ้านเลขที่ อันนี้รูปแบบยังไม่โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะต้องมาปรับนะครับ ผมก็เลยหาวิธีการว่าจะปรับยังไง หรือสำหรับหน่วยงานซึ่งใครที่รับทำงานนะครับ แล้วก็อยากจะนำเข้า รูปภาพทีเดียวแบบ ไม่ต้องมานั่งเบราส์ทีละรูปนะครับทำยังไงเนาะ ทีนี้ก็วิธีการนะครับก็คือต้องมาเปลี่ยนชื่อรูปหน่อยนิดนึงนะครับ โดยนะครับเวลาเปลี่ยนชื่อรูปให้เปลี่ยนเป็นอย่างเช่น M01-1 นี่ก็คือหมู่ที่1นะครับ แล้วก็หมายเลขที่1นะครับ M01 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5โทษทีหมู่ 1 2 หมู่ 1 หมู่ 1 แล้วก็หมายเลขที่ 2 3 อย่างนี้นะครับ เวลาตั้งชื่อเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของจริงกันเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของจริงนะครับมาดู รายการสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราจะมีรายการตามนี้นะที่ผมไปเปิดมาแล้วนะครับ ผมเปิดไว้ให้แล้วนะ อย่างเช่นนะที่นี้ครับก็คือหมู่ 12บ้านเลขที่ 137 นะครับ อันนี้ยังไม่มีรูปเนาะ อันนี้ก็หมู่ที่ 13 109 นะครับ ผมยกตัวอย่างมา 3 อันนะครับ หมู่ 9แล้วก็ บ้านเลขที่ 92 นะครับ อันนี้คือข้อมูลเดิมๆนะครับ เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ที่ส่งมา รูปไม่รู้หายไปไหนนะครับ หรือก็ส่วนในเรื่อง X ตัวนี้ก็คือผมซ่อนไว้นะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ โอเค ทีนี้มาดูรูปนะครับ รูปที่เป็นต้นฉบับ นะครับ มาดูรูปกัน โอเค อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ของแต่ละหมู่ที่เขาทำไว้นะครับ ผมก็เลยต้องมีเทคนิคก็คือมาเปลี่ยนให้เป็น M05 แล้วขีดด้วย 34 ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างนี้นะผมแล้วเก็บไว้ในอัปโหลดนะครับ อันนี้เป็นหมู่นะครับ แล้วก็เรียงด้วยบ้านเลขที่ อันนี้เป็นข้อมูลเดิมเขานะ อันไหนที่มีหมู่นี่ก็คือผมก็แก้ให้ได้ แต่ว่าไอ้ที่ไม่ได้ทำไว้เนี่ยก็ อาจจะ ต้องไปทำเพิ่มเติมเอานะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่รับจ้างนะครับ ถ้าท่านอยากจะนำเข้าทีเดียวเลยนะ ก็คือให้ทำขึ้นต้นด้วย M ตามด้วยเลขหมู่นะครับ อย่างเช่นหมู่ 8 ก็เป็น 08 เนาะ นะ แล้วก็ขีดล่างตามด้วยบ้านเลขที่นะครับ โอเค ทีนี้เราเอาไว้ในโฟลเดอร์อัปโหลด ทีนี้โฟลเดอร์อัปโหลดมานะครับ แล้วนะเอาไปวางไว้ที่ไหนครับใน www root เนาะ ltax ได้ c ltax 4 app ltax www root นะครับอัปโหลดตรงนี้เนาะอัปโหลดของเก่านี้ก็คือยังไม่มีอะไรเลย นะผมจะวางทับไปเลยนะครับจะวางทับไปเลย ถ้ามีของเก่าอยู่ก็สำรองไว้นะครับอันนี้ ทำให้ดูเนาะ ไม่เชิงว่าเป็นสอนนะครับอันนี้เป็น แนะนำวิธีการว่าผมสามารถแก้ไขให้ท่านได้อ่ะรูปเราเอามาลงตรงนี้แล้วนะครับ เอามาลงตรงนี้แล้ว มายังไม่มานะครับยังไม่มานะครับแต่ต้องมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่ทำให้2อันนี้เขามองเห็นกัน นะครับโปรแกรมนั้นก็คือโปรแกรม LTAX Pro นะครับ โอเค ผมปิดเปิดใหม่ด้วยกันนะครับ โปรแกรม LTAX Pro นี้ท่านจะได้รับนะครับในวันอบรมนะครับ นะ โอเคเพื่อความรวดเร็วไปที่สิ่งปลูกสร้างเลย สิ่งปลูกสร้างนะครับอย่างนี้เขายังไม่มีรูปเนาะ ผมก็เลยได้สร้างเมนูหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือ ให้สร้างนะครับ ปรับข้อมูลภาพทั้งหมดตามหมู่และเลขที่กรณีที่ไม่มีรูปสิ่งปลูกสร้างอันไหนที่มีอยู่แล้วเขาก็จะข้ามเขาจะไม่ทำนะครับอันนี้ก็คือจะทำให้กรณีนี้เนี่ยคือไม่มีสักรูปเลยนะครับหรือเราทำใหม่เนาะหลังจากที่ท่านคีย์ข้อมูลไปแล้วเราอยากจะให้รูปมาเลยโดยที่ท่านไม่ต้องมานั่งอย่างเช่นตรงนี้ ท่านต้องมาคลิก เพิ่มทีละรูปทีละรูปนะครับมันเสียเวลา เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมจะให้ทำนี้เลยนะครับทีเดียวเลย คลิกเลยนะครับ โปรแกรมเขาจะไปสร้าง ตัวเชื่อมเดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะไอ้สามอันเนี้ยที่ยังไม่มีรูปนะครับจะเป็นยังไง เนาะ ให้เขาทำให้เสร็จก่อนนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อรูปแล้วตามรูปแบบที่ต้องการนะครับแล้วเราไปไว้ในอัปโหลดนะทีเดียวเลยท่านสังเกตนะ เนี่ยนี่หลายรูปมากนะครับ มีทั้งหมดกี่รูปล่ะนะที่ทำไปก็มี 1,800 นะอาจจะมี error พวกนี้เนาะอันนี้อาจจะไม่ตรงนะครับเราอาจจะต้องไปทำใหม่อันนี้คือเป็นข้อมูลเดิมของเขานะครับผมเอาเดิมๆมาทำเลยนี้ 1,800 ถ้าท่านต้องนั่งคลิก browse ทีละอันล่ะ ไม่ใช้เวลาขนาดไหนเอามาดูนะฮะ ผมว่าไม่ถึง10 นาทีเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะทำไป โอเคนะโอเคนะมาดูนะ มาดูนี้นะครับ นี่เผอิญว่าการถ่ายรูปของเขาเนี่ยเขาถ่ายมาแบบเป็นแนว เขาเรียกอะไร เป็นแนวตั้งเนี่ยเสริมเลยนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ ให้ท่านเป็นแนวนอนนะครับ ไม่งั้นรูปมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเดิมๆอันนี้มาแล้วนะครับ เอานี้ล่ะ ผม refresh ใหม่เนาะมาแล้วนะ ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ นี่มาแล้ว แต่รูปนี้ไม่รู้ว่าบ้านที่บ้านเลขที่11หมู่11 126มีหรือเปล่านะ เอามีเหมือนกันนะครับจากนั้นก็คือจะตรงกันเลย ดังนั้นเราสามารถนำรูปมาใส่ทีเดียวเลย โดยไม่ต้องมานั่งเบราส์ทีละอันนะใครสนใจนะครับ ใครสนใจเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ ไปที่ www.ajarnveerapong.com ลงทะเบียนฝึกอบรมนะครับ ทั้งหลักสูตรของที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ ค่าลงทะเบียน 6,900 หรือของที่มข.นะครับ 6,900 เหมือนกันนะดูรายละเอียดจำนวนวันที่แล้วก็เอกสารดูใน www.ajarnveerapong.com นะครับ ท่านจะได้โปรแกรมตัวนี้ไปนะแล้วก็ผมจะแนะนำวิธีการทำให้สำหรับท่านจะต้องมานั่งเบราส์รูปทีละรูป หรือสำหรับใครที่รับงานนะครับ อยากจะเอาไปวิธีการนี้ไปใช้ ก็ทักมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะทางไลน์นะครับ 0866451435 แนะนำให้ทักไลน์มานะครับ ผมอาจจะไม่สะดวกรับโทรศัพท์เนาะทักไลน์มาก่อนว่าผมสะดวกได้ไหมผมจะโทรกลับไป โอเคสำหรับวิดีโอนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ